ตื่นสักที โอ้ยกว่าจะตื่น นี่เจ้าปุกกี้ นายไม่ปลุกฉันน่ะ เอ้าฉันจะปลุกได้ไง ฉันเป็นแมวนะ ฉันไม่ใช่เป็นหมาเป็นลิง ฉันจะต้องไปออกกำลังกายลดความผอมแล้ว พี่ยูบอกว่าฉันตัวอ้วนแล้ว ก็นายไม่กินเจลลี่ไฟเบอร์นะ ไปวิ่งตามฉันมาเลยนะ ฉันจะปิดความผอมไปแล้วละเจ็ดโมงเช้าแล้วโอ๊ยตายแล้ว จะวิ่งทันไหมเนี่ย พี่ยูลดความผอม เออก็ยังดีเนาะ มา นายก็วิ่งเร็วๆนะเดี๋ยวฉันปรับความวิ่งให้นาย โอ้นายวิ่งเร็วว่ะ แต่นั้นฉันขอมั่งสิ นี่ไงวิ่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 งให้ทัน ของฉันนะจะวิ่ง ระดับประเทศเลยนะ โอ้ยฉันจะรีบกลับบ้าน ค่ะเจ๊ เจ๊ปุกปิก เอาอะไรอีกรถ อ้าวฉันไม่ได้ชื่อนุชซะหน่อยฉันชื่อพอเพียง ดุกดิกไม่มาออกกำลังกายด้วยกันเลย ไปแล้วไปแล้ว วิ่งออกกำลังกาย โอ้ยฉันละเหนื่อยแทนนายเลย ฉันเหนื่อยกว่านายอีกฉันเป็นแมวนะฉันไม่ได้เป็นหมาเป็นลิงโอ้พูดแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆและฉันว่าคนเนี่ยมันเหนื่อยไหมล่ะ ใส่ชุดมาลองกองแกงประมาณนี้เนี่ยฉันว่า เออมันไม่พอดีกับนายเลยนะเอาจะวิ่งไปไหนอะจะวิ่งรีบกลับบ้านเหนื่อยแล้ว อืมไม่มีการอดทนเลยอะ ฉันไม่อดทนอดตังหรอก โอ้พูดแบบนี้เลยเหรอ เอาฉันจะไม่พูดได้ยังไงล่ะ โอ้ย เออมีวิ่งสิบกิโลเมตรนะจ๊ะ ค่ะ อืม ลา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  ขอปรับให้วิ่งเร็วดีกว่า อืม เฮ้ย วันนี้ต้องรีบวิ่งกลับบ้านดีกว่า เหนื่อยมากแล้ว โอ๊ย